สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เดี๋ยวผมพามาชม เหรียญพญาพิชัยดาบหักรุ่นแรกเนื้อทองคำเพิ่งเช่ามาเลยครับองค์นี้ ผู้ใหญ่ท่านเมตตาแบ่งให้เช่าบูชาครับต้องกราบขอบพระคุณครับ ถ้าเพื่อนๆมีแบบนี้นะครับผมรับเช่าบูชานะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูเลยครับ เหรียญรุ่นนี้สร้างร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบเก้าเหรียญ ครับ พุทธคุณดีครับ คณาจารย์ร้อยสิบแปดรูป ร่วมปลุกเสกสลับสับเปลี่ยนทั้งวันทั้งคืนเชื่อว่าท่านพ่อส่งกระแสจิตมาร่วมปลุกเสกด้วยทำให้พุทธคุณเข้มขลัง เป็นที่ประจักษ์มาช้านานครับ เหรียญพุทธคุณดีเด่นนะครับแคล้วคลาดคงกระพันเมตตามหานิยมโชคลาภ เหรียญ อยู่ในกรอบ ตลับทองคำฝังเพชร เพชรแปดเม็ดครับเกรด เอ น้ำดีเลยครับทองน่าจะหนักประมาณหนึ่งบาทตลับนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับ นี่ ใส่กรอบ อัดพลาสติกด้านข้างมา ทำให้กระชับ ใส่ได้สวยงามเดี๋ยวเราแกะออกมาครับ นี่ออกมาแล้วครับเพื่อนๆลองชมครับ งดงามครับ เดี๋ยวเรามาแกะ ออกจากกรอบพลาสติกเลยได้ชมกันชัดๆ ครับเดี๋ยว ตีกล้องลองดูครับ ส่อง ตำหนิพิมพ์คมชัดจุดใจตังครบ มีคราบน้ำทองออกแดงๆตามซอก มุมต่างๆ พระลักษณะนี้คือผิวเดิมไม่ผ่านการใช้ สวยงามครับ ดูครับ สวยครับ ตำหนิพิมพ์ครบหมดเลย จุดใจตังครบดูด้านหลังเหรียญ เหรียญยัน ตั้งขึ้นเป็นแท่งเป็นยันไตรสรณะ พุทธคุณสูงครับ ขอบด้านข้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ขอบด้านข้างจะเป็นรอยตะไบ เก็บงาน เป็นจุดสำคัญนะครับจุดนี้เราต้องจดจำครับ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะเลย เหรียญรุ่นนี้นะครับถ้าเพื่อนๆมีผมรับเช่าบูชาทุกสภาพนะครับ หลายๆแสนจนถึงหลักล้านเลย ขอบคุณนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ